ใส่ผักโรยแล้วครับ
เกลือค่ะ
นะครับ นี่ครับ
หอมค่ะผักชีฝรั่งหอมหวนหวนค่ะ
ครับ ร้อยครับผมต้มกระแซบกระดูกหมูนะครับเรียบร้อยครับผมแซ่บๆครับผม
ครับช่องคำพันธ์ Channel นะครับวันนี้พามาต้มกระดูกหมูนะครับ ครับกระดูกหมูกระดูกหมู
นี่ค่ะ
ครับกระดูกหมูครับใส่ข่าลงไปครับ กระดูกหมูของเรากะอันนี้แล้วนะครับเนาะ ต้มมาสุกแล้วนะครับ นี่ครับ กระดูกหมูของเราก็ต้มมาแล้วนะครับ
ใส่ดินู่นนู่นนู่นชูรสรสดี
ครับ ใส่ได้ปะ
ต้อง
ฮะ
เรื่องนี้มันเหลือแต่คนเลย
บ่รู้กัน เดี๋ยวหน่อยขนาด
เห็นออกไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
อุ้ยออกลายแล้วเตี้ยมันนี่ออกลายมากเลยเตี้ย
ออกไรครับ
ชูรสตัวนี้โอ้นี่ชูรสนี่เกลือ
ผงนัวครับผงนัวลงไปครับใส่หลายแซ่บหลายครับผงนัวครับ
มันเกลือบ่ มันใส่กระดาษ
เกลือกับงานเก่าเลยอ่ะ ผงนัวครับผงนัวใส่ลงไปนะครับ
ใส่ สาหร่ายไปเกลือแล้วมือเรียบร้อย
ใส่ผงนัวลงไปแล้วครับ นะครับ
มันไก่มันไก่เคี่ยงเกลือลูกโสงจะรสบุ
ใส่แหละ ว่าไง
เนี่ย
บักพริก
โอเค
ไม่ว่าจะใส่
เด็กอยู่ข้างหลังเลย
ลงไปครับ
อันนี้พริกพริก
นี่ครับใส่พริกแล้วครับ ต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับนี่ครับ ลงไปครับพี่น้อง นะครับ
แล้วก็น้ำมะขามค่ะน้ำมะขามมา
น้ำมะขามลงไปครับน้ำมะขามนี่ครับน้ำมะขามนะครับ
ใส่พอควรนะคะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวนะคะ
ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปใส่หลายมันสิเปรี้ยวนะครับใส่หน่อยๆนะครับ นี่ครับต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับรอให้มัน
รอให้เดือดค่ะเพราะว่ามันเดือดก็ใช้ได้เลยค่ะ
ให้เดือดนะครับ รอให้เดือดรอให้เดือดครับ ใส่ยังอีก
เผ็ดค่ะ
ใส่เห็ดใส่เห็ดนะมันเนี่ย
ก็ไม่ต้องไปใส่เยอะนะคะเพราะมันไม่ใช่ต้มยำค่ะมันเป็นต้มแซ่บค่ะ
มันเป็นต้มแซ่บใส่ไม่ต้องเยอะครับเห็ด มันห่อนแล้วคนนะครับ นะครับ
นี่ค่ะใช้แล้วก็เสร็จค่ะ
ครับมันห่อนครับเดือดนะครับพี่น้อง
ใส่หอมแดงหน่อยนะคะ
หอมแดงลงไปครับ ครับ สูตรเร่งด่วนนะครับ สูตรนี้ สูตรแบบเขาต้มมันนั้นมาแล้วนะครับเนาะ
ค่ะไม่ได้ต้ม
กับร้านค้า
พอเรามาอุ่นให้ร้อน
คือเขาต้มให้มันเสร็จแล้วก็อุ่นแล้วก็ใส่เครื่องเลยนะครับเนาะ นะครับ สูตรเร่งด่วนครับ สูตรเร่งด่วน นี่ครับ
แล้วก็ใส่มะนาวไปหน่อยนึง
บีบบักนาวลงไปครับหน่อยนึงครับ
ต้องใส่มะนาวสดๆนะคะ
ใส่บักนาวสดๆครับมันจะได้หอมนะครับเนาะ รสชาติมันจะได้หอมมันจะได้นี่นะครับเนาะ นี่ครับ
เนี่ยไรหอมแบบนี้
เรียบร้อยครับ
คุณประมาณ
คนๆนะครับ คนๆนะครับมาใส่นี่ไปแล้วนะครับ
ชิมสิจ้า
ผงชูรสก็ใส่ไปแล้วนะครับ
อันนี้ชิมเลยค่ะพอเสร็จแล้วนะคะ
ใส่ช้อนแล้วมาชิม
เนี่ย ชิมได้แล้ว
ชิมมึงครับพี่น้องแซ่บบ่
ไม่พออะไรก็เติมได้นะคะร้านยายสายค่ะ
ร้านยายสายนะครับ
ร้านป้าสาย
มีทุกอย่างนะครับร้านป้าสายนะครับ
ร้านป้าสายดั้งเดิมค่ะ
โอเค
พอที่จบค่ะได้การแล้วค่ะพอยกเทก็มาโรยผักนะคะ
ในการพี่น้อง ยกเทเลยครับเป็นหยัง
ใส่ผักโรยแล้วครับ
เกลือค่ะ
นะครับ นี่ครับ
หอมค่ะผักชีฝรั่งหอมหวนหวนค่ะ
นะครับ ร้อยครับผมต้มกระแซบกระดูกหมูนะครับเรียบร้อยครับผมแซ่บๆครับผม